สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ วันนี้ครับ ได้เจ้ารูปหล่อครับ หมูทองครับ นี่มาอยู่ที่บ้านสวน JK เกษตรฟาร์มครับผม นี่ครับดูเหลี่ยมตัวของเขาครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ยืนก่อนยืนรอยืนรอ ดูครับ แปลงไม้กระดานครับดูลำตัวเขาหันมาก่อนเร็วหันมา ครับ ดูครับแข้งขา ลึงครับดูครับ หันมา นี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ให้ท่านผู้ชมมาจินตนาการดูครับ ว่าเจ้าหมูทองผสมกับ นี่ครับ แม่ทับทิมครับดูครับ แล้วก็กำหนดคลอด กลางเดือนตุลาครับ จะเป็นผู้หรือเป็นเมียครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามแล้วกันเนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับอัปเดตกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ7 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้7 ปีแล้ว ต้องเอาออกมาจาก ครอบครัวเขาเพราะว่า ลูกเขาก็เป็นสัตว์ครับ ทับสายเลือดเดียวกันก็เลยจับแยกออกมานะครับ ดูครับ นี่ครับ สายเลือดที่อยู่ในท้องแม่ทับทิมก็คือนี่ครับ หมูทองครับหมูทองนี่ เราปรับเรื่องโครงสร้างแล้วก็สีใส่ ดูครับ ลองจินตนาการดูครับนี่ อยู่ที่บ้านสวนครับ ผม ดูครับ นี่ ดูครับ แม่ทับทิมครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นตัวเมียนะครับน่าจะเป็นตัวเมีย ตัวเมียก็ดีเลยครับสืบทอดทายาทครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม ครับผมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ จากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ